สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Td Probike นำเสนอรถขายเข้าใหม่นะครับ เป็น Triumph Bobber นะครับ ตัวจานดิสเดี่ยวนะครับ ครับผมรถไม่เคยมีอุบัติเหตุล้มหรือชนสีเดิมทั้งคันนะครับ สภาพสวยมากๆเลย คันนี้เลขไมล์สี่พันกว่าโลนะครับ มีกระเป๋าแต่งหล่อๆมันด้วยนะครับ ครับผม ครับดูสภาพโดยรวมได้เลยครับ ฝาครอบแข้งทุกอย่างสวยหมดเลยนะครับ มือเดียวออกห้างนะครับคันนี้ ครับผม ดูเป็นไงครับ ติ๊กกงติ๊กเกอร์เพจเผิดยังครบหมดเลยนะครับ แห้งๆเลยคันนี้ ดูเลขไมล์กันดูครับ เลขไมล์อยู่ที่ สี่พันสามร้อยหกสิบแปด กิโลนะครับ ไมล์แท้ๆ book service กุญแจสองดอกครบนะครับ ลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ สไตล์ท่อผ่านะครับพี่คันนี้ ครับ คันนี้ทางร้าน Td Probike นำเสนอขายในราคานะครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า สาม หก Td Probike นะครับ นอกจากเราขายนะครับ เรายังรับซื้อบิ๊กไบค์ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจนะครับ เช็คกันมาเข้ามานะครับ Triumph หรือว่าจะเป็น บี เอ็ม นะครับ สู้สุดใจขอบคุณครับ